ฝากตัวรับใช้นายการ์นาโช่อาจย้ายร่วมงานเทนฮากที่เลเวอร์ อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปังคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าถึงเวลาต้องร่ำลากันแล้วนะครับสำหรับอเลฮันโด การ์นาโช่ปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้รับการยืนยันจากทัพปีศาจแดง ให้ย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีเอริกเทนฮากคุมทีมเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ รายงานระบุว่าอเลฮันโด การ์นาโช่เตรียมที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยทั้งตัวนักเตะและสโมสรได้ตกลงที่จะแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้หากยังจำกันได้นะครับมีประเด็นร้อนเกิดขึ้น เมื่อการ์นาโช่แสดงความไม่พอใจจากการที่ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกที่แพ้ให้กับสเปอร์ที่ได้ลงเล่นเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น นอกจากนี้การ์นาโช่ยังกล่าวว่าเป็นฤดูกาลที่สุดห่วยของยูไนเต็ดด้วย ซึ่งหลังจากนั้นครับรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งกับการ์นาโช่ว่า เขาสามารถหาสโมสรใหม่ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการแยกทางกันในครั้งนี้ครับเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งการ์นาโช่และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของทั้งสองฝ่าย ซึ่งจนถึงตอนนี้นะครับมีรายงานว่ามีสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจการ์นาโช่สามสโมสร และหนึ่งในนั้นคาดว่าน่าจะเป็นเชลซีที่เคยตกเป็นข่าวกับการ์นาโช่มาแล้วรวมถึงไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและสโมสรจากอิตาลีอย่างนาโปลีก็กำลังให้ความสนใจปีกอาร์เจนไตน์รายนี้ด้วย โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการค่าตัวสำหรับการ์นาโช่ราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แต่ราคาอาจจะลดลงมาตามแต่สถานการณ์ ซึ่งการขายการ์นาโช่จะช่วยให้ยูไนเต็ดมีเงินทุนเพื่อใช้ในการเสริมทัพและปรับสมดุลทางการเงินเนื่องจากเขาเป็นนักเตะที่มาจากอะคาเดมี่ของสโมสร การขายการ์นาโช่จะถือเป็นกำไรที่ชัดเจน นอกจากนี้ครับสื่อเยอรมันยังวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้ที่การ์นาโช่จะย้ายไปร่วมงานกับเจ้านายเก่าอย่างเอริกเทนฮากอีกครั้งที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันด้วย หลังจากที่ทัพห้างขายยาได้เงินทุนจากการขายเชอร์มี่ฟิมปงให้กับลิเวอร์พูลถึงตอนนี้ครับเป็นที่แน่นอนแล้วว่าอนาคตของการ์นาโช่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเหมือนจะสิ้นสุดลงแล้วและเขากำลังมองหาสโมสรใหม่เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่อง โดยมีหลายทีมทั้งในพรีเมียร์ลีกและยุโรปให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดอยู่ที่ว่าสถานีต่อไปของการ์นาโช่จะเป็นที่ไหนและแมนยูจะได้เงินจากการขายการ์นาโช่เท่าไหร่ต้องรอติดตามนะครับ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันฝากกดหัวใจและกด subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ